สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ เลขดงเลขดับสามตัวของเรานะคะ สถิติที่ออกอาจารย์ปัญญาก็เข้าเต็มๆนะคะ ทุกคน สามหก นะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ สายวิ่งสายลูดนะคะ สามสามห้านะคะ สามสามห้า เก้าหกสามนะคะ ทุกคน โอ้ เก้าหกสามเนาะ เสียดายที่แอดตัดไอ้นี่ออกนะคะ ทุกคนนะคะ เห็นว่าสามมันไม่เดินหลักร้อยนะคะ ถ้าถ้าไม่งั้นก็จะได้โต๊ดคู่เน้นนะคะ ทุกคน สามหกเก้านะคะ แอดดันเอาสองเอาสี่เอาห้าขึ้นเป็นตัวเน้นเนาะ มันก็จะหลายชุดนะคะ แต่ว่าถ้าชุดเต็มมันก็จะได้นะคะ ทุกคน เอามันกันอยู่บ่ค่ะ มาดูกันนะคะ ทุกคนแนวทางนะคะ แนวทางของเรานะคะ มีสูตรไหนเข้าบ้างอะไรยังไงบ้างนะคะ ตารางตะเลิงนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ทุกคนเนาะ ดับเดับนะคะ มีสูตรไหนหลุดสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ สองหกเก้า สี่หกเก้า ห้าหกเก้า ต้องไปจับสามหกเก้าใส่บ่คะได้กันอยู่บ่เนาะจ้ะแม่แม่ โอ้สามหกนี่มันขึ้นบนเนาะสามหกไปบน โอ้สามหกเก้านะคะหกสามนะคะ กอดคอกันมาเองเลยนะคะ เลขกำลังวันนะคะ ทุกคนตารางปังมากเลยนะคะสามหกเก้าเนาะเราก็เน้นไปที่สามกับเน้นไปที่หกนะคะ นี่ตัวเน้นของเรานะคะที่สามกับที่หกนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวเด่นนะคะกำลังวันคือเดินดีแท้วะ โอ้ยหนึ่งอีซอยอยู่ใสค่ะ เป่าน้ำอีซอยนี่ โอ้ยมีทุกตัวยกเว้นตัวออกค่ะ สามหกมาจริงๆนะคะ ทุกคนสามเจ็ดหกสามเจ็ดเก้าเนาะ โอ้มาอีกตัวตัวเด่นเลยนะคะ อาจารย์ปัญญานะคะ โอ้คือเลิศแถวว่าอันส่อง ล็อกนี่เลิศเลิศนะคะ ทุกคนนะคะ เลขไอ้นี่นะคะ ทุกคนนี่ ไอชุดนี้นะคะ ทุกคนจึ้งมากเลยนะคะ นี่ชุดนี้ปังมากทุกคนนี่เห็นบอนี่ เก้าหกสามเลยนะคะเอสก็มองอยู่ มันกองกันอยู่นี่เลยว่าแล้วแต่มีหกมีเก่ามาเนาะ เก้าหกสามนะคะ อึงทึ่งจึ้งมากนะคะ มีแค่สองสี่หกตัวเองนะคะ วันนี้มีแค่สองสี่หกตัวเนาะป๊าดมาเต็มเต็มเลยนะคะเก้าหกสามนะคะ ทุกคนเนาะสูตรนี้นะคะ สูตร บี หนึ่ง บี สอง นะคะ ว้าสูตรเม็ดเดียวตายอีกแล้วค่ะ ขนาดปรับสูตรใหม่นะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ยมาดูกันนะคะ ทุกคนอ่ะก่อนที่จะไปดูแนวทางกันนะคะ ตารางเราคือจึ้งใช่ปะ นี่นะคะสี่ตัวเลขกำลังวันกอดคอกันมาเอง เดี๋ยวให้ดูนะคะ มีสูตรไหนเข้าเนาะเอามาดูกันสถิตินะคะเก้าหกสามห้าเก้านะคะเก้าหกสามห้าเก้าแอดก็ลืมติ๊กไปนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตติ๊กแป๊บหนึ่งนะคะ เก้าบนหลักร้อยเป็นเก้านะคะ หลักร้อยเป็นเก้า เป็นหกนะคะ เป็นสามนะคะ นี่นะคะ เก้าหกสามห้าเก้าเนาะมันออกนะคะ สถิติวันจันทร์นะคะ เนี่ยมันดึงหกลงมาค่ะ ดึงหกลงมามีศูนย์มีหกมีสี่มันดึงหกลงมานะคะ มาดูสถิติวันพุธนะคะ สถิติวันพุธนะคะ จะให้ตัวไหนอะไรยังไง ห้าเก้ามาแล้วนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ วันพุธมันจะดึง ศูนย์ดึงเก้าดึงสามลงมาอีกรอบนะคะ อันนี้คือวันพุธนะคะ วันพุธตรงกับวันอะไรไหมแอดวะตี วันพุธบ่ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งปฏิทินแป๊บนะคะ วันพุธธันวาคมที่ วันนี้ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะคะ ยี่สิบสี่วันพุธนะคะ ไม่ไม่ตรงกับวันอะไรเลยนะคะ ทุกคน วันที่ยี่สิบห้านี่วันคริสต์มาสนะคะ วันคริสต์มาส เอาหมานกันไหมคะ เลขรัฐบาลไทยนะคะ มาแล้วนะคะร้อยมาแล้วบ่ค่ะอาดีใจกับท่านที่หมานด้วยนะคะ สามตัวก็ได้สองล็อกกันไปเนาะ ซ้ายสามตัวยิ้มเปื่อยเปื่อยเลยบ่ค่ะ <laughs> ไปไปลงล็อกเน้นพอดีบ่ค่ะ นี่นะคะ ศูนย์เก้าเก้าสามศูนย์นะคะ วันพุธนี่ก็อยากจะเบิ้ลดีซะเหลือเกินนะคะ เอาลืมเขียนเก้าเก้านะคะ ทุกคนเอาแคปเลยนะคะ เก้าเก้า เอาแคปเลยนะคะ ทุกคนสถิตินะคะ เอานี่เด้อสถิตินะคะ ทุกคนนี่สถิติ ศูนย์เก้าเก้านะคะ ยิ้มหวานกันเลยบ่ค่ะ หกสามนะคะ <laughs> เอาไปจ่ายหนึ่งค่ะ เอาไปจ่ายหนึ่งอีซอยค่ะ ทุกคน เอาไปจ่ายหนึ่งอีซอยคนงาม เอาดีใจกับท่านที่หมานด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ ไปกันต่อนะคะ สูตรไหนไม่ปังเราก็นี่นะคะ สถิตินะคะ มาดูดับนะคะ ดับสิบล่างนะคะ ดับสิบล่างของเรานะคะ สูตรแอดแล้วก็สูตร เอฟ ซี นะคะ ดับสิบล่างตามนี้เลยนะคะ สูตรแอดนะคะ ให้ดับแปดนะคะ สูตร เอฟ ซี ให้ดับสามเช่นเดิมนะคะ ทุกคนตามนี้เลยเด้อ เป็น เป็นสูตรแอดแล้วก็สูตร เอฟ ซี สูตรเก่านะคะ เลขดับนะคะ ก็พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูหน่อยนะคะ เลขดับเพราะว่านะคะ อันตรายค่ะ ทุกคนเลขดับนี่อันตรายนะคะ ระวังดับแทนเลขนะคะ เอาเป็นว่าท่านที่ชอบดีกว่านะคะ ใจถึงดีกว่าค่อยไปนะคะ เลขดับของเราบางทีแอดก็ดูเป็นตัวเด่นไปเลยนะคะ ส่วนมากแอดจะใช้อยู่ไม่กี่สูตรนะคะ ไม่ค่อยกล้าใช้นะคะ ยิ่งเฉพาะวันจันทร์นะคะ วันจันทร์นี่ตัวเด่นก็ยังตายนะคะ นับภาษาอะไรกับตัวดับนะคะ ทุกคน พินิจพิจารณากันดูหน่อยเด้อนะคะ สายดับท่านที่ชอบนะคะ ค่อยดูนะคะ ตัวดับนะคะ แอดแนะนำอย่างนี้ดีกว่าเนาะ อ่า สังเกตเอานะคะ สูตรที่เราชอบนะคะ เจ้าแม่ก็วุ่นวายอยู่แต่กับแปดนี่แปดก็ไม่มาสักทีนะคะ ทุกคน โอ้ยเอาเจ้าแม่ไปเผาเนี่ยค่ะ ช่วงนี้เจ้าแม่ตายคักตายเนี่ย แปดสามนะคะ ของแอดดับสิบล่างดับแปดนะคะ ดับ เอฟ ซี นะคะ ให้ไปที่ดับสามอาแคปเลยค่ะทุกคนนะคะ มาดูเลขติดบนล่างสูตรล้านนะคะก็เข้าไปที่ห้าเนาะ เอามานะคะทุกคนปรับสูตรแล้วนะคะห้าแปดหนึ่งนะคะ <laughs> นางให้ ช่วงไหนให้หกให้โอ้แต่ทำไมสูตรนางแปดมาเยอะจังเลยนะคะ ทุกคนนะคะ แอดก็ยังบ่ทันเห็นแปดเดินอยู่ค่ะ ไหนแปดนะคะแอดยังไม่เห็นแปดเลยนะคะ ทุกคนห้าแปดหนึ่งนะคะ เอา เจ้าเมียขังไข่แปดนะคะช่วง ห้าแปดหนึ่งค่ะเลขติดนะคะ ปรับสูตรแล้วนะคะ ปรับสูตรแล้วเลขติดบนล่างเลยนะคะ ท่านที่มีตัวเด่นก็เอามาจับประกบได้นะคะเอามาดูนะคะ มีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ วันนี้ของเรานะคะ มีสูตรไหนเข้าบ้างห้าแปดหนึ่งเนาะแคปแล้วนะคะ ทุกคนเนาะ เอานี่นะคะ ตัวนี้ของเรานะคะ ทุกคนนะคะ จึ้งมากเลยนะคะ เลขตารางเนาะ เลขตารางค่ะ ตารางทำถึงนะคะแอดมีสามเก้านะคะ มีสามเก้าเจาะไม่แตกนะคะ ไม่มีห้าเลยวันนี้ เอานี่นะคะ อะไรก็ไม่ปังเท่าสูตร บี หนึ่ง นะคะ มาจริงๆนะคะ นี่สามสามเก้าหกนะคะ นี่มาล็อกนี้พอดีนะคะแอดว่าแล้วห้าเก้าหกสามนะคะ เต็มๆเลยนะคะสามตัวบนหวานเจี๊ยบเลยบ่ค่ะ นี่นะคะ ทุกคนอันนี้ก็หลักร้อยล้านนะคะ ไม่พลาดนะคะห้าเก้านี่เข้าตัวเน้นแล้วนะคะ หลักร้อยสูตรล้านนะคะ ทุกคน ร้อยอุ้ยหลักล่างล้านปังมากเลยนะคะ ทุกคน หวยล่างสูตรล้านคือปังแต่ว่าเข้าอีกแล้วนะคะ เข้าตรงๆอีกแล้วนะคะ นี่ห้าเก้านะคะ นี่สูตรล่างล้านนะคะ จึ้งมากเลยนะคะ สงสัยจะได้ดูสูตรไอ้นี่แล้วค่ะ สูตรล่างล่างสูตรสิบนะคะ หลักสิบนางนี่ยังไม่หลุดเลยนะคะ เข้า หลักสิบนะคะ แต่ว่าหลักร้อยนี่เข้าตัวเน้นอีกแล้วนะคะ หลักร้อยเข้าตัวเน้นค่ะทุกคนนะคะ หลักสิบนี่เข้าจึ้งมากเลยนะคะ นี่สิบล่างนางนะคะ เดี๋ยวแอดไอ้นี่ให้ดูนะคะสิบล่าง เอาเลขพี่บ้าบ่คะได้อยู่บ่เนาะค่ะเลขพี่บ้า มีไผตัดเลนบ่เนาะแอดกับมองดูเก้าห้าแปดนะคะ เห็นอยู่มันให้นะคะเลขพี่บ้าเนาะแอดว่าโอ้หรือว่าหวยไทยสิมามาอีหลีเฮ้ยเลขรัฐบาลไทยมาแล้วนะคะ ก็ตามกันจนมาบ่ค่ะ มันนี่แหละค่ะทุกคนนะคะ มันจะมาอย่างนี้แหละค่ะเลขรัฐบาลไทยเนาะก็ดีใจกับท่านที่หมานนะคะ ท่านที่ไม่หมานก็สู้ต่อนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ ห้าให้หลักร้อยไปหลักสิบบ่ค่ะ นี่นะคะ สูตรของหลานนะคะ หลักสิบนี่เดินดีเลยนะคะ หลักสิบนี่ยังไม่หลุดเลยนะคะ ถ้าว่าหลักสิบนะคะ หลักสิบหกตัวนะคะ สูตรหลานนี่จึ้งมากเลยนะคะ เข้าห้าเก้าตรงๆค่ะ สูตรหลานนะคะ ไม่พลาดอีกแล้วงวดก่อนเข้าสี่หกตรงๆนะคะ นี่นะคะ หลักสิบนี่ยังไม่หลุดนะคะ แต่ว่าตัวสูตรหลักนางนี่ตายนะคะ สูตรหลักตาย อาจารย์ปัญญาและจึงที่สุด <laughs> เอามาดูชุดล่างนะคะ นี่นะคะอุ้ยแอดตัดสามออกห้ามานี่ นี่นะคะเก้าห้านะคะ เข้าไปที่ชุดเอ่อชุดตัดล่างนะคะ ตัดล่างมันก็ตัดได้หลายคู่นะคะ ทุกคนแอดก็พยายามมาเน้นเอานะคะ เข้าไปที่แต้มสี่นะคะ นึกว่าเข้าตรงๆนะคะเก้าห้ามันออกห้าเก้าเนาะเออหลงค่ะ มีหนึ่งห้าศูนย์ห้านะคะ มันมาเก้าห้านะคะ มองอยู่หัวตี <laughs> เลขรัฐบาลไทยค่ะเก้าห้า เก้าห้านะคะ แต้มสี่อะแต้มเข้านะคะ แต้มสองตัวล่างไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ แต้มสองตัวล่าง บนนะคะ บนหลุดค่ะ บนเรามีห้าเก้านะคะ บนเรามีห้าเก้านี่เนาะหกเก้าน่าเสียดายมากอุตส่าห์เน้นได้ เน้นได้คู่โต๊ดนะคะ นี่นะคะทุกคนนะคะ หลักร้อยเราเด่นสองสามสี่ห้าเนาะหลักร้อยเราเด่นสองสามสี่ห้าโอ้ถ้าเอาสามใส่ก็จะเป็นสามหกเก้า โอ้ยอีกจักจึงหนึ่งเนาะ มันก็จะได้มันก็จะได้สามหกเก้าได้คู่โต๊ดนะคะ แต่ว่าแต้มนี่หลุดอีกแล้วนะคะ ลดดีค่ะแต้ม โอ้เลขมาสูงเนาะ มีห้าหกเก้านะคะ มีทุกตัวค่ะยกเว้นตัวออกนะคะ ทุกคนก็เน้นไม่เข้านะคะบ่ได้เลย บ่ได้เลยบ่จ้าอ้าวนี่นะคะ เรามีเก้าห้านะคะ มีทุกตัวยกเว้นตัวออกนะคะ มีสามเก้า จับไม่ได้เลยค่ะ วันจันทร์ปราบเซียนนะคะไหสูงมาตามไหตามมาสูงบ่จะอาสู้กันต่อนะคะ ทุกคนสี่หายแล้วเนาะสี่หายนะคะ นึกว่านึกว่าสี่ห้าสี่จะเดินต่อนะคะสี่หายนะคะ ล่างเข้าห้านะคะนี่ชนสองห้าล่างนะคะนี่ เข้าเนาะหนึ่งสองไม่มาเลยนะคะทุกคน หนึ่งสองแอดตายแอดเดียดโอ้ย เอาดับก็ตามนี้เลยนะคะ มีสูตรเข้ามีสูตรหลุดนะคะ ก็ตามนี้เลยนะสองแม่นะคะ แม่ก็มีถูกโตเนาะเลขแม่นะคะบ่ได้ค่ะบ่เข้าเลยจ้ะ โอ้ยนี่สูตรเก่าไห่หกนี่นะคะ ทุกคนนะคะ ล็อกนี้นะคะ สงสัยจะต้องได้ปรับสูตรยกใหญ่แล้วนะคะ ทุกคนดวงไปเที่ยวเดี๋ยวเดียวก็กลับนะคะ ชุดสามตัวนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ล็อกเด่นนะคะสี่ล็อกเด่นของเรานะคะ เข้าคู่โต๊ดนะคะ ทุกคนมันก็จะหลายคู่โอ้แต่ว่าสามเยอะเนาะ สามถือว่าเยอะเลยนะคะ ทุกคนเข้าสองคู่นะคะ นี่ล็อกนี้นะคะ เข้าสองชุดนะคะสามหกเก้าแล้วก็สามหกสามเก้านะคะหมานกันอยู่บ่เนาะจ้าพี่น้อง ได้กันอยู่บ่ค่ะ เจ็ดสามหกเจ็ดสามเก้าข่อย ว้ายคือบ่ออกเจ็ดสามหกเจ็ดสามเก้าเนาะนี่นะคะ สูตรเก่าให้หกนะคะ เม็ดเดียว สูตรเก่าให้หกค่ะทุกคนนี่สูตรเก่านะคะแอดเปลี่ยนสูตรใหม่มันมาสูตรเก่านะคะ โอ้ยอยากเอาหัวเขกเสาเด้ เอานี่นะคะ ทุกคนสามหกนะคะสามหกเนาะโอ้ทำไมไม่มีเก้าตรงนี้นะคะ ทุกคน อ้าวอ้าวอ้าวสู่กันต่อนะคะ ทุกคนวันจันทร์นะคะ ใครไว้ไปต่อนะคะ สูตรอาจารย์ปัญญานะคะ จึงสุดปังสุดแล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ สายลูดเท่านั้นที่รอดนะคะ วันจันทร์ปราบเซียนนะคะ เจ้าแม่นะคะ ให้สูตรใหม่มาสูตรเก่านะคะ ให้สูตรเก่ามาสูตรใหม่นะคะ เออเจ้าแม่ก็ได้ เจ้าแม่ก็ปวดหัวแล้วค่ะ เก้าห้านะคะ นี่เก้าห้ามาอยู่ตรงนี้นะคะ เจ้าแม่ก็ไปบ่เป็นแล้วค่ะ ไปออกสูตรฮานอยอีกแล้วนะคะ ทุกคนเนาะ อ่ะสู้กันต่อนะคะ ทุกคนเจอกันเมื่อโลกต้อง <coughs> เอาเลขพี่บ่าอยู่ไสคะเลขพี่บ่า <coughs> เลขพี่บ่า มันกันไหมคะเลขพี่บ่าได้กันอยู่บ่จ๊ะ ใส่เลขพี่บ่ามันให้ตัวใด โอ้เลขพี่บ่าบ่ามันให้เก้าห้าเนาะนี่เก้าห้าแปดนะคะ ทุกคนเนาะ กับสามห้าศูนย์มันให้เก้าห้าแปดกับสามห้าศูนย์นะคะ เก้าห้าแปดแล้วก็สามเก้าศูนย์นะคะเอ้ยสามห้าศูนย์เนาะ โอ้โห มันก็แม่นอยู่ได้แอดว่า นี่นะคะเก้าห้าแปดนะคะสามห้าศูนย์เอ้าจับใส่เยอะเกือบออกห้าสามนะ ได้กันอยู่บ่เนาะค่ะ ตัดเลนแนวใดแล้วแล้วแต่ เอฟ ซี นะคะ ก็จะจับห้าแปดห้าเก้าบทแต่ถือว่าเป็นเลขรัฐบาลไทยเลยเนาะเก้าห้าแปดนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อสวัสดีค่ะโชคดีจ้า